ยินดีต้อนรับสู่ ROV
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน โอเค โอเค ได้อยู่มา
ความทรงจำจะยังคงอยู่
ปรับที่นั่งเลยครับผม ที่นั่งมันไม่ค่อย
และจะอยู่ตลอดไป
ลงล่องเท่าไหร่ เนี่ยตัวอะไรวะไฮยาเตะ โอเค มันอยู่ข้างหน้าเพื่อน นี่ไงเพื่อนหนึ่งนัดบอกแล้ว ฉันน่ะคือเทพหนึ่งนัด หมายถึงโดนหนึ่งนัดเดี๋ยวมา เออสุ่มแกคีบสุ่มคีบ ก็ยิงระยะใกล้อยู่อ่ะ อุ้ยโอ้โห หลบอย่างนั้นเลยเหรอ
ด้วยชีวิต
งออย่างนั้นเลยเหรอเพื่อน
ซ่อนไปก็เท่านั้น
โดนแย่งบับแดงแล้วกูไปก่อนเลยคนแรก เออ <coughs> เฮ้ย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 
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
เฮ้ย เฮ้ยเกินไป เดี๋ยวโหไม่ได้ขยับเลย เฮ้ย เอาจริงดิ เดี๋ยว มันขนาดนี้เลยคุณผู้ชม
สร้างเสือสมิง
มันขนาดนี้จริงเลยเหรออีกนิดมัน คือเข้าใจว่ามันแบบขนาดเนี้ยคือเข้าใจแล้วว่ามันแรงอยู่แล้วมันหนืดอยู่แล้วแต่ว่า มันเกินบรรยายว่ะเมื่อกี้
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
เดินยิงก็ได้ปะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดินยิงก็ได้ปะเออสูไม่โดนก็เดินยิงแล้วกันมาทำตัวมีประโยชน์หน่อยเดี๋ยวเพื่อนด่าเดี๋ยว
เปิดฟ้า
มา เดี๋ยวเพื่อนด่า เดินทำตัวมีประโยชน์ครับ <coughs> เดินกันรัวๆเลย
สุดยอด
ไหนมาวะ
An enemy has been defeated.
โอเค แม่นยำมาก เฮ้ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที ศัตรูเลนกลาง
<laughs> ไม่โดนได้ไงวะ
ความทรงจำจะยังคงอยู่
skill ultimate
และจะอยู่ตลอดไป
ยังไม่พร้อม
<coughs> เออโดน <coughs> อย่าเป้านิ่งไม่โดนนี่กูก็ไม่รู้แหละ
ระวัง Dark Slayer
<laughs> เป้านิ่งไม่โดนนี่กูก็ไม่รู้แล้ว ไม่ต้องเล่นเดี๋ยวตัวถ้าเป้านิ่งไม่โดนอะ เลิกเล่นไปซะไอ้
เจ๋งแจ๋ว
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
ค่อยๆยิงค่อยๆยิงทีละนิด เออหลบได้ ไอ้หนุ่มเฮ้ยแล้วรอดไหมนะนั่น เอ้ย มันกระตุกอะไรวะโอ้กูไปก็ได้มา เอ้ย เอ้ย เอ้ย
Bloodbath.
เอาเพื่อนเอาหน่อยเอาเพื่อน
ศัตรูหายไปแล้ว
เอาหน่อยเพื่อนในขณะที่ไมค์กูกำลังช็อตอยู่เนี่ยเออเอาหน่อยเพื่อนนั่นแหละเออมันด้วย เออไมค์ช็อตดีจัง
จนกว่าจะสำเร็จ
ไม่เออดีแล้วไม่ดีแล้วมา เออ โอเค เออไม่ดีก็หน่อยตอนแรกช็อตตั้ง stream เลย มาครับคุณผู้ชม
เราทุกคนล้วนมี
เราเอาใหม่เราเอาใหม่ได้เราเอาใหม่ได้
ปกปิดมันเอาไว้
เออ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ้ยเดี๋ยว ไปไหม มึงเอาดีๆดิไม่เอาดีๆดิ เหี้ยกูสมาธิในเกมจะไม่มีแล้วเนี่ยมาบ้าไม่เนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เออไม่ต้องซูม <laughs> ไม่ต้องซูมก็ร่วงได้
กลางของเราถูกโจมตี
ก่อนตายขอเคลียร์เลนก่อนแล้วกัน <coughs> ไม่ต้องซูมก็ร่วงได้มีอยู่จริงครับไม่ต้องซูมไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวมันโดนป๊อปตีตายเอง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จนกว่าจะสำเร็จ
เลือดของฉันเหลือน้อย
เอามาเรากำลังไปเพื่อน
Your team has destroyed a tower. กำลังไปช่วย
อาจจะเล่นไม่ค่อยดีหน่อยนะคุณผู้ชมนะ อาจจะเล่นไม่ค่อยดีไม่ใช่อาจจะแหละเล่นไม่ดีเลยแหละนะครับก็จะพยายามเล่นแบบเล่นมันเต็มที่
จะยังคงอยู่ และจะอยู่ตลอดไป
นะครับแบบไม่ได้แบบโดนดึงแบบ โดนมึงว่าวเลยหรือว่าโดนอะไรแบบ ร้ายไปเลยอะไรไหม
เล็งยิง
เห็นก่อนนะ แล้วก็ออกทารอนครับมันน่าจะช่วยเสริมพลังของเราได้ นี่ไงโดนไปก่อนหนึ่งนัด เนี่ยโดนไปก่อนสองนัด เทียบมันเยอะจังวะ โดน ยิง <coughs> สวยครับ นั่นแหละ
Your team has destroyed a tower. Quad kill.
โอ้ quad kill เลยไม่น่าไปแย่งเลยขอโทษ หมดเลยคลิป
Your team has destroyed a tower.
ซ่อนไปก็เท่านั้น
ไอ้เหี้ยมาเดินยิงโง่ๆเลยไอ้ขอโทษ ขอโทษ
ซ่อนไปก็เท่านั้น
เดินมายิง เดินมายิงแล้วก็จากไปแบบง่ายๆอย่างนี้เลย ตัดคลิปก่อนตัดคลิปก่อน
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่เขาไม่กิน
ใช้เถอะครับไม่ต้องงกอยู่ ไปแล้วไปโน่นไปบนไปบนก่อนไปบนก่อนอันตราย ดาบแดงเลยดาบแดงเลย
พุ่มไม้ด้วย
โดน
An ally has been defeated.
ไป ไปช่วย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  เดินไม่ทันเราก็จะเดิน มันน่าจะได้
An enemy has been defeated.
<coughs> เดี๋ยวเราจะเคลียร์เลนให้มันเนื้อกัน
ข้าจะหยุดการเลวร้ายนี่เอง
จะได้ง่าย ถ้าจะขึ้นป้อมนะครับปักวอร์ดนะครับนี่ครับปักวอร์ดไปเลย
ของเราถูกโจมตี
ปักไว้วอร์ด โอเคมาโผล่แล้ว ยิงยิงยิง แล้วก็ไม่ควรเดินไปทางนั้นที่จริงมันไม่ควรเดินนะทางนี้นะในกรณีที่เป็นขากลับเพราะว่ามันน่าจะโดน comeback กลับมา
ความทรงจำจะยังคงอยู่
ทางนี้แน่ๆนะเดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวผมทำให้ดู
และจะอยู่ตลอด
ที่จริงมันไม่ควรเดินนะทางนี้มันไม่ควรเดินเป็นอย่างแรงเลยครับอาจจะมีคนดักอยู่ตรงเนี้ย
ไว้เพื่อปกป้อง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว กำลังไปช่วย
กำลังไปช่วย ขอโทษ
ชีวิตแลกด้วยชีวิต เปิดฟ้า
ในเมื่อ Dark Slayer ดันขวามา <coughs> เราก็ทำตัวเป็นผู้ดีครับ
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้สินะ
แล้วทำไมเพื่อนไม่มาวะ ไม่โดนโอ้โหเกือบโดนโอ้โหยิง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 ฟรีสปอร์ต ยิงฟรีสปอร์ตยิงฟรีสปอร์ต นี่ไงโดน ไม่ต้องแล้วโอ้โหสะบัดแรงเกิน มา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  ได้อยู่มาได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
การเลวร้าย
มามามาอย่าอย่าอย่า
ซ่อนไปก็เท่านั้น
ไม่สนนะตีป้อมอย่างเดียวอะ ไป
โจมตี skill
เออโดนมันโดนอะไรเงี้ย โดนถอยก่อนดีกว่า
ถอย เลือดของฉันเหลือน้อย
เลือดของฉันเหลือน้อยแล้วใครจะสู้ก็สู้ต่อเลย
ถอย
เลือดกูเหลือน้อยแล้ว
เปิดตา
วางวอร์ดให้หน่อยครับเผื่อเพื่อนยาวมังกรครับ ผมวางวอร์ดตรงนี้ไว้แล้วเนี่ยแล้วก็วางตรงนี้ไว้แล้ว คิดว่ามันน่าจะส่ง map
ความทรงจำจะยังคงอยู่
พอสมควรได้ครับผม ก็ไปต่อเลยแล้วกัน
และจะอยู่ตลอดไป
ไป การเงินเราถือว่าจนไหมก็พอสมควรแต่ก็ไม่ได้แบบว่า ดิ่งไปเลยอ่ะ แต่จริงมันควรดีกว่านี้นะถ้าเอาความคิดผมมันควรดีกว่านี้
เราทุกคนล้วนมี
มันควรดีกว่าเยอะ
แต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
ค่อยๆฟาร์มไปครับเดี๋ยว
ขอบัฟนะ ขอบคุณ
พูดดีๆด้วย
เห็นไหมเนี่ยวอร์ดเรามีประโยชน์เลยครับเพราะว่าเพื่อนเอามังกรอยู่ <coughs> ระหว่างนี้ก็ฟาร์มครับ ดาบแดงครับ เขาต้องไปกันบนอ่ะแล้วล่างกลางจะว่างครับทีนี้ก็มาเคลียร์กลางได้ มาเอาเงินก่อนอย่างน้อยอยากได้ดาบแดงอ่ะ
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
ถ้าได้ดาบแดงคิดว่ามันน่าจะทำ damage อะไรได้ดีกว่านี้ โดน
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เกมนี้ขอได้ดาบแดง โดน ยิงไปก่อน <coughs> ซุ่มไปก่อนโอเคเพื่อนเอา dark มันจะเอาจริงเหรอ
เปิดตา
An ally has been defeated.
เอานี่ไง
Ultimate.
จัดการเองเพื่อน โอ้โหโดนนะแต่ไม่ตาย
An ally has been defeated. Legendary!
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เฮ้ยกูไม่น่าสั่นเลย
ซ่อนไปก็เท่านั้น
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ไม่น่าสั่นเลย
ได้ทั้งวัน
ยังมาหน่อย
เปิดตา
ปึ๊บ จะได้มองเห็น dark สักนิดนึง
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอด
มันมีไฮยาเตะอยู่ไหมวะ ไม่ได้ spot แบบเนี่ยประมาณนี้ ขอเดินตรวจ map ก่อนขอเดินตรวจ map ก่อน
ซ่อนไปก็เท่านั้น
เอ๊ได้อยู่มะ
รวมตัว
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
เฮ้ยกระตุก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  <coughs> อย่าโดน
Slayer has been defeated.
โดน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โดนตาย
Legendary! Onslaught! Double kill!
เคลียร์เลนเคลียร์เลนเคลียร์เลน
Your team has destroyed a tower.
โจมตี
เอ๊ะ
กำลังไปช่วย
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี ป้อมศัตรูแตกอีกแล้ว
ก็มันไม่เข้าไง
ยังเลน
กูตีสดก็ได้มาไม่ต้องเป็นการเข้าแล้ว <laughs> ก็มันไม่เข้าไงเพื่อน
ส่งออก
จะทำไงอ่ะ
An ally has been defeated. Victory!
มา ก็ไม่ได้เล่นดีแต่ก็ไม่ได้แย่จนขนาดที่แบบว่าต้องไปตายบ่อยขนาดนั้นนะครับถือว่าขอให้คะแนนตัวเองแบบกลางๆแล้วกันนะครับ6 เต็ม 10แล้วกัน นะครับเล่นได้6 เต็ม 10แล้วกันเพราะว่าถือว่าต้นเกมผมซูมพลาดเยอะหน่อยนะครับที่จริงมันควรได้คิวมากกว่านี้หรือว่าควรทำสกอร์ได้ดีกว่านี้นะครับแต่ว่า พยายามแก้ไขตัวเองก็คือพยายามเล็งให้น้อยที่สุดหรือว่าเล็งจังหวะสำคัญแบบเจ็บที่สุดแล้วค่อยแบบว่าเล่นในจังหวะที่แบบว่าควรเล่น ซูมในจังหวะควรซูม ผมก็พยายามเดินตีเท่าที่เดินตีได้เนาะแล้วก็ซูมเท่าที่ซูมได้นะครับก็ไม่ได้แบบว่าบ้าซูมเลยนะครับไม่ใช่ว่าแบบว่า บ้าตีขนาดนั้นนะครับเอาแบบกลางๆนะครับเพราะว่า damage ที่ผมทำได้ก็แค่ 18.9 damage ที่ผมรับก็แค่ 10.4 นั่นหมายความว่า damage ที่ผมรับเนี่ยก็พอๆกับป่านั่นหมายความว่าผมโดน เยอะนะครับผมไม่ได้ยืน safe ตัวเองขนาดนั้นหมายความว่า damage ต่อ fight เนี่ยผมโดนพอสมควรนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการเล่น Elsu นะครับเล่น item ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นเชิงแบบว่าสายซูมผสมกับสายตีนะครับมีทารอนเอาไว้ตีไวมีออมีอาร์มเอาไว้มีเพิ่ม stack ตีหน่อยมีออมีอาร์มเอาไว้ตีเบิ้ลหน่อยนะครับ damage เบิ้ลนะครับแล้วก็มีพวกลด cooldown รองเท้าลด cooldown มูราลด cooldown แล้วก็ออมีอาร์มลด cooldown นะครับแล้วก็ทารอนตีไว้ดูดเลือดแล้วก็ตีเปอร์เซ็นต์เลือดดาบแดงเริ่มความแรงนะครับปิดท้ายด้วยเกาะเกิดประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการเล่น Elsu นะครับสวัสดีครับ